มาริชกาขอให้อาภายพูดอย่างชัดเจนฝ่ายพ่อก็บอกว่าได้ยินการสนทนาของลูกกับริชีเขาไม่อยากจะพูดมากถึงเดิมอยากจะให้ลูกแต่งงานกับริชีแต่ว่าบางทีคนเราก็ไม่ได้ถูกสร้างมาให้คู่กันและริชีก็แต่งงานแล้วสังคมยอมรับพวกเขาเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตัวตนของริชีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรัศมีในฐานะคู่รักริชีจะไม่สามารถหักอกรัศมีได้แต่ลูกจะเป็นฝ่ายที่อกหักเองนี่เป็นเหตุผลที่พ่ออยากจะบอกลูกยังพอมีเวลาที่จะหยุดยั้งความเสียหายอับหายก็ให้ลูกหันไปมองริชีที่เดินกุมมือรัศมีเข้ามาข้างในบอกว่านี่แหละที่พ่อพยายามจะบอกลูกริชีจะไม่มีวันปฏิเสธรัศมีรัศมีเข้ามาด้านในขอให้ริชีปล่อยมือเธอปู่ก็เรียกรัศมีให้เข้ามาหาและหันบอกอับหายให้พาเจ้าสาวเข้ามาวิเรนดาให้วิราชนั่งลงริชีก็ทำอะไรไม่ถูกอายุธเข้ามายืนขวางเขาไว้วิราชและมาริชกานั่งในพิธีโรกาปู่ขอให้นักบวชเริ่มทำพิธีและมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่จะทำชากุลรัศมีตกใจที่เป็นเธอว่าหน้าที่นี้ควรจะเป็นผู้อาวุโสปู่ก็บอกว่าผู้อาวุโสกำลังมอบหมายให้รัศมีรัศมีก็มองไปทางนีลามและวิเรนดาทั้งสองพยักหน้าให้เธอทำชากุลวิเรนดาบอกปู่ว่าเป็นการดีที่เขาได้ให้รัศมีกับริชีแต่งงานกันอย่างอื่นไม่รู้ว่าปู่วิราชจะทำอะไรฝ่ายปู่ก็บอกว่าวิเรนดานั้นจะไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไรและหัวเราะมาริชกาโพล่งขึ้นมาว่าปู่ต้องการให้รัศมีแต่งงานกับวิราชถ้ารัศมียังไม่แต่งงานปู่บอกถ้าเขามีหลานอีกคนเขาก็จะให้หลานแต่งงานกับรัศมีนีลามก็แนะให้เริ่มทำพิธีกำลังได้เวลาเลิกดีฝ่ายปู่คิดในใจว่านีลามเป็นคนที่เข้มงวดดีที่เธอนั้นไม่เป็นลูกสาวเขาไม่เช่นนั้นเธอคงจะควบคุมเขาเป็นแน่นักบวชขอให้รัศมีกลุ่มศีรษะของมาริชกาและทำติลักษณ์รัศมีทำพิธีกรรมและตามด้วยอารตีมาริชกาสีหน้าเศร้ามองริชีรัศมีป้อนขนมให้ทั้งสองทุกคนก็ปรบมือรัศมีมอบชุดเจ้าสาวให้มาริชกานักบวชให้พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวเข้ามาพิธีการดำเนินไปจนกระทั่งเสร็จพิธีทุกคนปรบมือปู่ก็บอกว่างานมั่นเสร็จสมบูรณ์งานแต่งงานจะเกิดขึ้นนับจากนี้อีกห้าวันมาริชกาหันไปถามริชีโพล่งขึ้นมาว่าเขาจะไม่แสดงความยินดีกับเธอหรือริชีก็บอกว่าแน่นอนเขาแสดงความยินดีกับเธอ นักบวชขอให้รับพรผู้สูงอายุวีราชลุกขึ้นมากอดทุกคนกอดริชีมาริชกาก็กอดทุกคนยกเว้นริชีริชีมีจดหมายเล็กอยู่ในมือฝ่ายปู่ขอให้ทุกคนเข้ามาข้างในฝ่ายริชีหาโอกาสที่จะมอบจดหมายเล็กในมือเขาให้กับมาริชกาปู่ขอให้ทุกคนเข้าไปข้างในจังหวะที่วิราชกับมาริชกาเดินผ่านริชีเขาก็ตามไปยัดจดหมายใส่มือเธอมาริชกาก็ทำเป็นเวียนหัวเซไปทางวิราชเธอก็ปล่อยจดหมายเล็กนั้นจากมือเธอลัศมีเข้ามาถามมาริชกาด้วยความเป็นห่วงคงเพราะไม่ได้ทานอะไรมาวิราชพาเธอไปพักผ่อนข้างในริชีก็รีบอ้างต่อลัศมีว่าหิวน้ำแล้วรีบตามเข้าไปลัศมีเห็นจดหมายหยิบขึ้นมาสงสัยว่าเป็นจดหมายที่อยู่ในมือของริชี วิราชพาเธอเข้ามาพักในห้องเธอบอกต้องการจะอยู่คนเดียวก่อนพลาไปเขาก็บอกเธอว่าเขาดีใจที่ได้แต่งงานกับเธอที่ได้เพื่อนที่ดีมาเป็นภรรยาริชีผลักประตูเข้ามามาริชกาถามว่าเข้ามาที่นี่ทำไมเขาบอกมาเพื่อแต่งงานกับเธอลัศมีเปิดจดหมายน้อยจะอ่านจดหมายนั้นปลิวไปเธอก็วิ่งตามเธอตะโกนขอให้ใครบางคนที่กำลังเดินอยู่อย่าปล่อยให้จดหมายนั้นปลิวหายไปเป็นวิราชที่เดินอยู่ตรงนั้นเขาก้มหยิบขึ้นมาลัศมีก็รับมันมาจากเขาวิราชถามว่าเป็นจดหมายรักหรือเปล่าลัศมีบอกเป็นงานของริชีเธอก็ชมริชีว่าเขากังวลเรื่องงานแต่ก็ยังคิดถึงทุกคนวิราชถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขากังวลเรื่องงานลัศมีบอกเธอรู้เขาไม่ยิ้มมาสองสามวันแล้วเธอคิดว่าจะให้กำลังใจเขาอย่างไรดีวิราชบอกคุณรักเขาจริงเมื่อคุณอยู่กับเขาเขาจะมีความสุขเมื่อลัศมีช่วยเขาเขาก็จะช่วยลัศมีด้วยเขาจะเปิดจดหมายนี้อ่านเผื่อว่าจะสามารถช่วยริชีด้านธุรกิจได้ไม่มากก็น้อยมาริชกาบอกพิธีมั่นเธอเสร็จสิ้นแล้วริชีบอกเขาจะแต่งงานกับเธอเพื่อความสงบสุขของเธอเขาเขียนจดหมายให้เธอแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนริชีขอเธอแต่งงานเธอปฏิเสธเขาถามว่าเธอมีปัญหาอะไรเขาเบื่อมากแล้วที่จะต้องมาทะเลาะกันทุกวันเขารู้ตัวว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอเราจะแต่งงานกันเงียบๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเธอปฏิเสธเขาจะพละไป เธอถามว่าเขาต้องการจะบอกเธอเพียงแค่นี้จะไม่ถามเธอเลยสักคำหรือริชีบอกเขาเบื่อที่จะพูดซ้ำไปซ้ำมาแล้วนีลามได้ยินพวกเขาริชีบอกเขาทนไม่ไหวแล้วให้เธอแต่งงานกับเขาในตอนนี้มาริชกากอดเขาและร้องไห้ปู่วิราชกำลังเดินคุยโทรศัพท์ตรงมาทางห้องที่ทั้งสองอยู่นีลามรีบเข้าไปหาทำเป็นบอกดีใจที่พบคุณไม่รู้ว่าวิราชไปไหนเธอกำลังตามหาเขาอยู่ปู่บอกว่าคงจะอยู่กับมาริชกากำลังจะผละไปทางห้องนั้นนีลามบอกเธอเช็คที่นี่หมดแล้วเขาไม่อยู่ที่นี่ขอร้องให้เขาช่วยเธอตามหาฝ่ายปู่ก็ตกลงลัศมีให้จดหมายกับวิราชเขากำลังจะเปิดอ่านเธอก็นำคืนบอกว่าช่างมันเถอะมันเป็นของริชีเขาคงไม่ชอบถ้าเราเปิดอ่านวิราชบอกคุณเป็นภรรยาของเขาไม่จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากเขาเขาขอให้เธอเปิดบางทีอาจจะเป็นจดหมายรักลัศมีบอกใช่เธอไม่ต้องขออนุญาตแต่มันก็มีข้อจำกัดขอบเขตบางอย่างที่คนทั้งคู่ควรพึงจะมีให้กันวิราชบอกใช่เขาควรที่จะเรียนรู้สิ่งนี้จากลัศมีลัศมีแนะนำให้เขาแบ่งปันปัญหากับคู่ของเขาเมื่อเธอสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้เราจึงค่อยพูดกับเขาวิราชขอให้ลัศมีไปหามาริชกาคำพูดของลัศมีนั้นจะทำให้มาริชกาสบายใจขึ้นลัศมีก็ตกลงและจะได้มอบจดหมายนี้ให้กับริชีด้วยลัศมีผละไปวิราชก็มองตามภาวนาขอให้ลัศมีนั้นมีความสุขมาริชกาขอบคุณเขาที่ได้ให้ความสุขทั้งหมดในชีวิตของเธอเธอจะแต่งงานกับเขาในวันนี้ริชีขอบคุณพระเจ้าที่เธอตอบตกลงมาริชกาก็สวมกอดเขาลัศมีกำลังเดินตรงมาทางห้องนั้น ริชีขอร้องมาริชกาไม่ให้บอกความลับเรื่องงานแต่งงานของพวกเขากับใครมาริชกาถามว่าหมายถึงลัศมีใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาจริงจังมากแม้แต่แม่ของเขาจะต้องไม่รู้เรื่องนี้แม่จะใจสลายได้เขาไม่อยากทำร้ายแม่แม่ให้เขาเคารพความสัมพันธ์กับลัศมีซึ่งมาริชกาเองก็รู้จักแม่เป็นอย่างดีมาริชกาบอกไม่เป็นไร มันจะเป็นความลับของเราริชีกอดเธอมาริชกาบอกเธอไม่ชอบให้เขาดูแลลัศมีริชีบอกเขาจำเป็นต้องทำแต่เราจะไม่พูดถึงเธอมาริชกาบอกงั้นเธอจะพูดถึงวิราชริชียอมตกลงว่าพวกเราจะไม่สนใจเธอทั้งสองผละจากกันเป็นจังหวะที่ลัศมีเปิดประตูห้องเข้ามาลัศมีสีหน้าแปลกใจเขาก็ขอให้เธออย่าสงสัยเกี่ยวกับมาริชกากับเขาลัศมีบอกเธอไม่สงสัยในตัวคุณทั้งคู่เธอมาที่นี่เพื่อจะมาดูมาริชกาว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ก็หายกังวลใจเมื่อเห็นเขาอยู่กับเธออีกทั้งตัวเธอก็กำลังตามหาเขาเพื่อจะคืนจดหมายนี้ริชีตกใจรีบดึงจดหมายไปถามว่าได้อ่านแล้วหรือลัศมีปฏิเสธเธอหันเดินออกไปหันกลับมามองทั้งสองพอหันไปก็เดินชนกับประตูริชีก็รีบวิ่งไปหาเธอก็เอามือกุมหัวด้วยความเจ็บเขาให้เธอเอามือออกเพื่อเขาจะดูแผลให้มาริชกามองอย่างไม่พอใจนึกถึงคำพูดของพ่อที่เตือนไว้เธอเดินออกห้องไปริชีก็คว้าข้อมือเธอเธอก็สะบัดมือมองจ้องหน้าและผละไปลัศมีเจ็บเขาก็พาไปนั่งเขาบอกให้เธอระวังลัศมีไม่เห็นมาริชการิชีบอกเธอไปแล้วและถามว่าทำไมถึงต้องเป็นห่วงเธอลัศมีถามว่าทำไมถึงได้ดุเธอจังริชีก็ขอโทษลัศมีบอกอย่าพูดขอโทษอย่าได้ดุเธอริชีบอกเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของเขาถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอลัศมีบอกเขาก็อยู่กับเธอตรงนี้แล้วริชีบอกวันนี้เขาอยู่กับเธอพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเธอลัศมีก็ปิดปากเขาห้ามพูดแบบนี้เธอจะร้องไห้ถ้าหากเขาพูดแบบนี้ริชีบอกเขาไม่เหมาะสมกับเธอลัศมีขอให้เขาพูดขอโทษริชีก็เอ่ยขอโทษลัศมีบอกว่าเขาถูกเขียนไว้ในโชคชะตาของเธอไม่มีใครที่เหมาะสมกับเธอนอกจากเขาเธอโชคดีที่เขาเป็นของเธอและจะยังคงเป็นของเธอตลอดไปเขาอารมณ์เสียและบอกว่ามีบางอย่างเข้าตาลัศมีก็เป่าตาให้อายุธมาที่นั่นมองและยิ้มเอ่ยขอโทษที่ทำลายช่วงเวลาของพวกเขาทุกคนกำลังจะกลับและถามถึงทั้งคู่เขาจะไปแก้ตัวให้ลัศมีก็รีบผละไปนีลามกลับมาบ้านบอกต้องการพบคีรันขอให้คาริชมาช่วยโทรตามคาริชมาโทรหาคีรันว่านีลามต้องการพบคีรันเมื่อวางสายเห็นมาริชกาที่กำลังเดินเข้าบ้านมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างลูกกับริชีมาริชกาปฏิเสธไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ที่ในห้องลัศมีขอให้ริชีเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอจะได้นำผ้าไปซักเธอเห็นเขายืนครุ่นคิดที่ระเบียงเธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเอ่ยว่าวิธีในการคุยกับเธอเขาไม่ควรจะพูดกับเธอแบบนั้นตอนที่เธอเข้ามาในห้องเธอเห็นเขาคุยอยู่กับมาริชกาเขากลับย้อนถามคุณว่าคุณสงสัยรัศมีก็บอกอย่าได้คิดมากมันเป็นความผิดพลาดของเธอเองที่สงสัยคุณมาก่อนเธอทำผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวในความสัมพันธ์ของพวกเราริชีบอกว่าคุณนั้นได้แก้ไขแล้วรัศมีบอกว่าคนเราเป็นมนุษย์ทำผิดได้แต่ต้องสำนึกในความผิดพลาดของเราเธอกุมมือเขาเอ่ยว่าถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้อายุจะหกสิบปีเราก็ยังจะหัวเราะไปด้วยกันเหมือนอย่างที่มินโตและมินตี้เคยพูดเอาไว้เธอขอให้เขายิ้มและอย่าคิดมากมาริชกาโกรธถอดกำไลออกว่าริชีสัญญาจะไม่ดูแลลัศมีแต่แล้วก็กลับห่วงใยเธอต่อไปคิดว่าภายในสี่วันนี้เธอจะต้องรู้เรื่องให้ชัดเจนไปเลยว่าริชีจะเป็นของเธอตลอดไปหรือเป็นของลัศมีริชีเห็นลัศมีนอนหลับบนโซฟาเขาก็ยืนครุ่นคิดและรู้สึกผิดเขานั่งคุกเข่าลงที่พื้นใกล้ๆเอ่ยเบาๆว่าจดหมายนั้นอยู่ในมือคุณแต่คุณก็ไม่ได้เปิดอ่านคุณไว้ใจผมมากและไม่เห็นความผิดพลาดของผมและไม่เคยคิดว่าผมผิดคุณพูดถึงการใช้ชีวิตทั้งหมดของคุณกับผมแล้วนี่ผมกำลังทำอะไรอยู่ผมขอโทษผมไม่เหมาะกับคุณริชีก็จับมือเธอเอ่ยขอโทษรัศมีตื่นขึ้นเห็นเขาจับมือเธอเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่พูดอะไรรัศมีขอให้เขาพูดเขาครุ่นคิดว่าจะบอกเธออย่างไรดีว่าคนที่คุณห่วงใยและไว้ใจนั้นเป็นคนโกหกและทรยศต่อคุณรัศมีให้เขาบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นริชีก็เอ่ยขอโทษรัศมีบอกว่าเขาเอาแต่พูดขอโทษขอให้บอกเธอมาริชีบอกเธอว่าเธอเป็นคนดีมากรัศมีเอามือตบหัวตัวเองในคำตอบของเขาที่เขากังวลแค่เรื่องนี้ริชีจึงเอ่ยว่าถ้าเขาทำร้ายคุณในอนาคตหรือว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น